ลูกชิ้นจ้ะเน้นๆเลยก้อนใหญ่ๆ สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับสาวอิ๋วคนตัวกลม Channel อีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวอิ๋วพามากินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกแซ่บๆจ้ะแต่ว่าบ่มีผักเด้อจ้ะมื้อนี้สาวอิ๋วพามากินแบบก๋วยเตี๋ยวแบบเน้นๆเลยจ้ะนี่จ้ะลูกชิ้น สาวอิ๋วใส่ผักโหระพาลงไปในก๋วยเตี๋ยวแล้วจ้ะ มาจ้ะก่อนสิแซ่บๆนำกันฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวอิ๋วนำเด้อจ้าอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้าสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอิ๋ว มาจ้ะ แซ่บๆนำกัน <laughs> หิวข้าวแล้ว ส่วนพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวยามเที่ยง แห้งอากาศร้อนๆแดดแห้งๆส่วนพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้ะ แห้งฮ้อนแห้งกินของฮ้อน สาวอิ๋วปรุงไว้แล้วจ้ะปรุงแบบเปรี้ยวหวานพอดีแซ่บเลย แต่บ่ค่อยเผ็ด สาวอิ๋วปรุงบ่ค่อยเผ็ดจ้ะเพราะว่าอากาศร้อนๆเนาะพี่น้องเทิงเผ็ดเทิงร้อนนี่ก็บ่ไหว แซ่บแห้งจ้ะ อันนี้ พิเศษ2ถุงจ้ะพี่น้อง60 บาท อยู่ในบ้านเพิ่นขายถูกๆเด้อจ้ะก๋วยเตี๋ยว ธรรมดาเพิ่นขาย ถุงละ20 บาทพิเศษถุงละ30เบิ่งจากชิ้นเนื้อเห็นมาแบบ ชิ้นหนึ่งเกือบเต็มสอนเลย แซ่บอ่ะ อันนี้ลูกชิ้นเพิ่นก็แซ่บ อ๋อลมมาแล้วล่ะลมเริ่มมาแล้ว มีแห้งแน่ ถ้าบ่มีลมพัดเลย มันจะร้อนแฮงเหรอพี่น้อง นี่ขนาดอยู่ทุ่งนาเด้อจ้ะ สงสัยสาวอิ๋วสิคนบ่ทั่ว ลูกชิ้นจ้ะ เน้นๆเลยก้อนใหญ่ๆ หมูจ้ะ หมูเน้นๆเลย นี่จ้ะ เส้นเพิ่นลวกได้แบบพอดีแฮงจ้ะ เส้นบ่เละเลย ขนาดสาวอิ๋วเอาไว้จนเย็นแล้ว นี่จ้ะพี่น้องเบิ่ง หมูชิ้นใหญ่ๆเลย เส้น ลูกชิ้น ก้อนใหญ่ๆเลยจ้ะ สุดยอด มีกากหมูในกระเทียมเจียวนำจ้ะพี่น้อง นี่ ยังกรอบอยู่จ้ะ ก็ถือว่าสุดยอดเลย หมูเน้นๆเลยจ้ะ เปื้อนปาก หน่อย ลูกชิ้นจ้ะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นนี่แซ่บสุดๆไปเลยจ้ะ ไฮไลท์ของก๋วยเตี๋ยวก็คงจะเป็นลูกชิ้นแหละเนาะจ้ะพี่น้อง ขนาดก๋วยเตี๋ยวเย็นแล้วเส้นยังบ่อืดเลยจ้ะ เส้นนี่มาตรฐานดี มีเสียงงัวแหน่อยู่จ้ะสาวอิ๋วนั่งกินอยู่ข้างๆงัวอยู่นี่จ้ะ แซ่บแฮง ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวอิ๋วคนตัวกลม Channel ในเด้อจ้าอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้าสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอิ๋วไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าว่าสาวอิ๋วสิพามากินหยังแซ่บๆนำกันอีกสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า